มายแอนนัท
ลัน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 บ้านบันนี่ต้องสวยแน่นอนเลยโอ้ตรงนี้น่าจะวางโซฟงโซฟาให้เรียบร้อย ส่วนอีกห้องหนึ่งห้องนี้จะทำเป็นห้องส้วมเพราะวันนี้อึแตกตลอดเลย และส่วนห้องนู้นต๊อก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 โอ้โหเป็นห้องชมวิวและส่วนชั้นต่อไปก็เป็นห้องนั่งเล่น แล้วก็เป็นห้องนอน ว้าว แค่คิดก็สดชื่นสดใสแล้ว
ใช่ บันนี่กำลังแต่งบ้านอยู่นี่นะฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลบันนี
โอ้ลิฟต์นี้เราต้องทำลาย
่
เดี๋ยวจะมีคนขึ้นมา
เออ อ้าว ขึ้นด้วยอ่ะขึ้นขึ้นด้วยขึ้นขึ้นขึ้นยังไงอ่ะ
ทำลายลิฟต์ไปแล้วขึ้นไม่ได้ <laughs>
อ้าว
วันนี้จะอยู่แต่บนนี้ไม่ลงไปไหนน่ะ
ขึ้นด้วยสิ
อ่ะจะเป็นลิฟต์มือนะ นี่ไม่ขึ้นแฮะใช้ก็ตัวเธออ้วน
โอ้ เอส่งเก้าอี้ลิฟต์มารับฉันได้ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวบัดดี้บัดดี้ขึ้นให้ใช้ก็ขึ้นไปใหม่
อะชึบ
ต
โอ้โอ้
ีตี
อยู่ไม่ตรงฉันอยู่ไม่ตรงฉันขอขยับแป๊บหนึ่งสิ
ขึ้นมาเร็ว
จึ๊บ จึ๊บ โอเคโอเค
ตี
เย้ยมันทะลุล่วงลงมาเลยนะ
ชายเกิลเธอนี่ไม่รู้เรื่องอะไรเลยนี้ อ่ะ
เออ
อ้าว <laughs> ปีนขึ้นมาแล้วกันนะรอบหน้า
<laughs> ฉันว่าปีนขึ้นน่าจะดีกว่า
เอ้ยชายเกิลจะขึ้นมาได้ยังไงเนี่ย
ฉันปีนขึ้นมาแล้วไงล่ะ
ให้ตายเถอะเธอได้พาใครมาอีกบ้างหรือเปล่าเนี่ย
ก็ไม่นะ
แน่ใจนะ
แน่ใจส
ฉันรับรู้ได้ถึงความวิปโยคแถวๆนี้นิดหน่อยนะเออเออมันเริ่มสั่นแล้วเห็นไหม
ิ เอ๊ะแผ่นดินไหวเหรอเยอะเอ้ยแผ่นดินไหวกี่ริกเตอร์เนี่ย
เออไม่รู้เฮชเกิลลิเตอร์คืออะไรเหรอ
เอาเป็นหน่วยวัดความแรงของเวลาแผ่นดินไหวเกิดขึ้นน่ะ
เออโอ้มันสั่นสั่นสั่น
โอ้โอ้แต่ว่ายังดีนะที่บ้านเธอดูแข็งแรงนะแบบว่าสั่นขนาดนี้ยังไม่พังเลย
เออ แผ่นดินไหวเมื่อกี้ ทำ Siren Head ทุกตัวมาโผล่ตรงนี้เลยเหรอเกือบทุกตัวเลยน่ะ
เฮ้ยเราถูกล้อมไว้หมดแล้ว
ไม่เป็นไรเรามีกระจกป้องกันนี่นี่เห็นไหมเนี่ยเคาะให้ดูเลยนี่ test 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 ไม่พัง
โอ้จริงด้วยกระจกแข็งแรง
ยังไงก็จัดการเราไม่ได้แน่จริงก็เข้ามาเซ
แต่ว่าไปตอนที่บ้านเธอด้วย
่ ว้ายนัดเดียวจอด
จริงๆจอดจริงด้วย
จากการยืน ชม ยอด เสา บ้านบันนี่หลังเก่าแล้วฉันว่าเราโครงสร้างใกล้ เผ่าพันธุ์ไซเรนเฮดมากเกินไปน่ะ
ฉันก็ว่างั้นน่ะอยู่กันเยอะแยะยัวเยะไปหมด
ใช่ในระหว่างที่มันยังสนใจบ้านเราหลังนี้อยู่ฉันว่าเรารีบไปสร้างบ้านไกลๆให้มันห่างไกลพื้นที่ตรงนี้หน่อยเลยดีกว่า
โอเคโอเคโอเค รีบไปรีบไปรีบไปก่อนที่มันจะรู้ตัว
อู้ใจก็เธอมีบ้านในใจไหมว่าจะสร้างแบบไหนน่ะ
โอ้ฉันว่าต้องเป็นบ้านหลังสูงสูง
อันนี้ไกลหรือยังนะ
เอ้ โอ้ก็เริ่มไกลอยู่นะฉันว่าน่าจะต้องไปอีกฝั่งหนึ่งโอเคมาทางซ้ายสักหน่อยซ้ายสักหน่อย
ใช้สักหน่อยใช้สักหน่อย
โอเคประมาณนี้น่าจะได้อยู่นะ
ฉันจะสร้างกำแพงก่อนเลย
โอเคนี่เป็นกำแพงใช่ไหม
ใช่กำแพงใช้เกิดเธอโดดทะลุนะเพราะประตูนี้ไม่เปิดเงียบ
โอเคเงียบ เชิบ
หลังจากนั้นฉันจะสร้างหอคอยที่เป็นตึกสูงๆใช้ก็เธอถอยไปไหน
เออเชิบได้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 
นี่
โอ้สูงว่าแต่
แล้วก็ปีนขึ้นไป
เอ่องบทำกำแพงเธอหมดแล้วใช่ไหมบ้านหอคอยที่ได้เลยเป็นแบบเหมือนซากปรักหักพังเล็กน้อย
อ่าอย่าบ่นนะชายเกิลเธอเอาตังค์มาช่วยบันนี่สร้างก็ดีนะ
ใช่ฉันต้องระดมทุนแล้วแหละทุกคน
ด้วยการกดไลค์ให้บันนี่ถึง หนึ่งพัน ไลค์ด้วยนะครับ
ฉันได้ระดมทุนมีบ้านไปป้องกันเหล่าเปรตทั้งหลาย
เย่เย่เย่ หรือไม่ก็หลังต่อไปอาจจะให้ชายเกิลช่วยลงทุนด้วย
โอเคได้เลย
ชายเกิลเราอยู่ห่างไกลพวกมันจริงๆด้วยตอนนี้ทำไมเธอมาช้าจังแฮะ
ฉันมาแล้วมาแล้ว
ล็อกเป้าหมายยิง
ฮ่า
เปิดก่อนได้เปรียบ
ตอนนี้เราก็ตั้งป้อมไว้จัดการมันได้แล้วน่ะ
นี่แน่ <laughs> เปิดก่อนได้เปรียบตั้งกล้องหรือยังชายเกิล
ฉันต้องไปตั้งกล้องวงจรปิดก่อนนะ กล้องพร้อม
ดีมากขอจัดการอีกตัวหนึ่งนี่ไปจัดการตัวเล็กเลยตัวกล้ามตัวนักกล้าม
เออโอ
นี่อ่าเปิดก่อนได้เปรียบเป็นไงล่ะโอ้โหมันมากันแล้วมันมากันแล้ว
้ ฮ่าเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม โอ้แต่เราอยู่สูงกว่ามันขนาดนี้มันคงทำอะไรไม่ได้หรอกมั้ง นี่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 ไม่กล้าเข้ามาแล้วนี่โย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 
โอ้โหมาแล้วเปียบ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 โอ้ตายแล้ว โอ้โอ้ตึกพังหมดเลยนะชายเกิล้
โอ้โอ้โอ้ โอ ไอ้เจ้าเปรตหัวไฟจราจรมันโหดมากเลยมันจัดการเราได้ตั้งแต่ระยะไกลเลยน่ะ
อุ้ยงั้นเราต้องไปอยู่บนยอดแล้วเราต้องอยู่ข้างล่างแทน
โอเค
ย่าตอนนี้เราอยู่ข้างล่างแล้วเตรียมปืนพร้อมยิงนี่บันนี่เปิดก่อนอีกแล้ว
ฮ่า ฉันก็ก็อยู่ข้างล่างแล้วเหมือนกันขึ้นมาข้างบนหน่อยละกันมองไม่เห็นมัน
เปิดก่อนได้เปรียบตลอดแหละ
จัดการไม่ได้ นี่ยิงไปเลยสิ เอ๊ะ
นี่นี่นี่แน่ฮ่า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 เป็นไงล่ะสมน้ำหน้า
โดนด้วย อ่า
เว่ยเซาเทียน วันนี้วันตายของเจ้า โอหัง แน่จริงก็เข้ามา
โอ้มันกำลังชาร์จไฟใช่ก็มันยิงมาแล้วหลบ
โอ้มันเริ่ม ลบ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 เย้
ว้าวบ้านหายไปเลยนะอ่ามันนี่โดนบ้านทับ
ยโอ้แต่ยังรอด ฉันก็ยังรอดฉันก็ยังรอดนี่ตายซะเถอะตายซะเถอะ
ใช่ก็หนีเร็ว
นี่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 
ไซเลนเฮดนักกล้ามก็มาด้วยนะอ่ะมันติดมันติด
โอ้มันติดบ้าน <laughs> ถอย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  เจอ อาร์ พี จี ของใจก็ไปหน่อยเถอะชุบช้าระเบิดออกช้าไปหน่อย เย้
โอ้โหใช้ก็ อาร์ พี จี เธอรุนแรงมาก
โอ้
ทำพวกมันตายไปหมดเลยนะเอ๊ะยังเหลืออีกสองตัวแค่ฝั่งโน้น
อ่าแต่พวกนั้นมันไม่ได้อยู่ไกลบ้านเมื่อตะกี้มันก็เลยไม่ตายนะสิ งั้นฉันว่าเราต้องสร้างบ้านเพิ่มอีกหลังแล้วแหละจะได้เคลียร์มันให้หมด
แต่มันกำลังเดินไปหาเธอนะชายเกิล
โอ้ มาอีกแล้วเหรอสร้างบ้านก่อนด่วน ฮัลโหลฮัลโหลบันนี่เธออยู่ไหน
บันนี่อยู่ข้างล่างชายเกิลกำลังตรวจสอบ โครงสร้างของตึกอยู่ว่ามันไหวหรือเปล่านะมันเป็นแกนกลางอยู่บวกกับตัวนี้ขึงด้วยเชือกอ๋ออันนี้น่าจะป้องกันแผ่นดินไหวได้ดีเลยนะเนี่ยไหนลองทดสอบไม่ต้องทดสอบเลยแผ่นดินกำลังจะไหว
โอ้ โอ
โอ้แผ่นดินไหวถือว่าผ่านตึกไม่พังเห็นไหม
้
เชือกทั้งหลายมันช่วยพยุง
เยอะ
โอ
เยอะ
้
ไม่เหลือชิ้นดีบ้ายายยายยายบ้านทับ
<laughs> ใช่เก้า อะไรของเธอเนี่ย
โอ้ฉันโดนบ้านทับนะสิโอ้ยแต่ที่แน่ๆตอนเนี้ยเปรตมันรอแล้วแต่ว่าฉันไม่ได้ตายเพราะเปรตนะฉันตายเพราะว่าเออบ้านทับ
ให้ตายเลยชายเกิลบ้านเธอแข็งแรงมากเลยนะเนี่ยโอ้ฉันโดนเปรตไล่ชายเกิลช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยต้องเข้าไปแอบในบ้าน
เอ้ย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  โอ้ยบันนี่เธอเข้าไปในบ้านเลยเธอน่าจะรอดนะ
ว้ายโดนจับกิน งับ ไม่รอดให้ชายเกิลเธอต้องสร้างบ้านที่แข็งแรงกว่านี้นะ
เอ๊ะฉันกำลังตรวจเช็ครอบบ้าน ทุกอย่างก็ดูแข็งแรงดีนะเธอว่ายังไงบ้างบันนี่
ก็ดูแข็งแรงนะว่าแต่เราจะขึ้นยังไงเหรอ
เอ๊ะน่าจะกดลิฟต์ลงมา
มันนี่กดแล้วนะลิฟต์ไม่ลงมาให้นะ
เอ๊ะฉันว่ามันอาจจะผิดพลาดทางเทคนิคเล็กน้อยถ้าลิฟต์มันไม่ลงมาแล้วก็ปีนสิจะรออะไรล่ะ
อ้ายใช่จริงด้วยบันนี่ปีนก่อนเลยไม่รอแล้วนะ
รีบปีนรีบปีนรีบปีน
โอ้โหเจ้าเปรตหัวลำโพงยังอยู่ที่เดิมอยู่เลยนะชายเกิล
เอ๊ะฉันว่าบันนี่เราควรอยู่ชั้นสองนะ
ฉันอยู่แค่ชั้นนี้แต่ฉันไม่ไปหรอกชั้นอื่นนะ
เอางั้นฉันไปละกันน่าจะปลอดภัยกว่าฉันขึ้นไปชั้นสอง
เชิญมันนี่อยู่ชั้นนี้แหละเอ๊ะมันนี่ไปด้วยดีกว่ากลัว
จึบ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 
เออปีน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 
เอาอยู่ตรงไหนดีอยู่ตรงไหนดีอยู่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ ชึบ
เราอยู่ด้วยกัน นี่เปิดประตู นี่
ว้า
ว้าว เปิดระเบียงออกไปได้ด้วยแฮะ
ว ตรงนี้มันมีกระจกและมีประตูปิดหนาแน่นฉันว่าน่าจะปลอดภัยและอยู่สูงอยู่นะ
ปิดได้ไหม ใช่ นี่เปิดประตู
ฮ่า
นี่ปิดประตู เอ๊ะมันปิดผิดฝั่งแฮะ
เอ๊ะมันปิดฐานล่างน่ะ แต่ว่าก็ไม่มีอะไรน่าห่วงหรอกมันน่าจะจับเราไม่ได้น่ะ
จริงด้วย
เอ๊ะบันนี่ดูสิเจ้าเปรตพวกนั้นมันยังง่วนอยู่กับบ้านเราหลังโน้นอยู่เลย
งั้นเราก็อยู่ตรงนี้แหละ เพราะมีกระจกป้องกันภัย เราไม่ตายอยู่แล้ว
ฮ่าโอ้โอ้มาแล้ว
โอ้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 เหมือนมันมา
กำลังเดินมา
กำลังสอดส่อง โว้ย มันกำลังจะมาแล้วชายเกิลดูสิ
โอ้ใช่ใช่ใช่มันมุ่งหน้ามาแล้วมุ่งหน้ามาแล้วเธอว่าเราจะรอดไหมน่ะ
รอดสิ
เอ้ยถ้าใครอยากให้เชคกับบันนี่รอดคอนไลค์แล้วก็คอมเมนต์มาหน่อย
ว้าย ลืมไปเจ้าเปรตดาร์กมันปีนตึกได้
เออเออจริงด้วย
ใช่ก็เธอยังรอดอยู่แต่วันนี้ไม่รอดแล้วนะ
ยาย โดนจับกินแล้วแหละ ฉันก็ลืมไปจริงๆไม่ว่าจะสร้างสูงเท่าไหร่เป็ดดักก็ปีนได้น่ะ
เออ จริงด้วยแฮะชายเกิลเอ้ย เหมือนมีตัวหนึ่งจะมาออกซีนด้วย เพราะว่าไม่ได้ออกซีนนาน
เย
นั่น้ไง
ย
นั่นไง โอ้โห จะเปลี่ยนเลือดเอาใหญ่เลยดูสิ ให้เพื่อนจัดการแล้วเราก็มาขโมยผลงานทีหลังน่าดูสิ
เรียบร้อยไม่เหลือชิ้นดี